นานมากแล้วที่ไม่ค่อยได้ทำกับข้าวให้พ่อปู่กับแม่ย่ากินเลย แล้ววันนี้แม่ย่าก็จะทำเมนูโปรดให้กิน ก็เลยจะทำกับข้าวไปแลกกันซะหน่อย แต่ว่ามื้อใดที่แม่ยุ่งๆนะ ลูกชายก็งอแงงอแงงอแงขั้นสุดเลยคือกัน ขนาดเอามานั่งเฝ้าทำกับข้าวเห็นกันจะๆแบบนี้ยังร้องเลย
ร้องทำไม กุ๊กกุ๊กกู กุ๊กกุ๊กกูร้องทำไม กุ๊กกุ๊กกูร้องทำไม ร้องทำไมครับ นี่ดูตัวเอง ร้องทำไม ข้างบนนี่มะ มองข้างบนนี่นะมองอะไร นั่น นั่นร้องทำไม ทำกับข้าวจะไม่เสร็จเลยเนี่ยฮะ
แล้วคือตอนนี้นะจำหน้าพ่อกับแม่ได้แล้ว อย่าหายไปไหนนะ ฉันจะร้องตามทันที แต่ก่อนนี่นะ แล้วแต่สิไปได้อยู่กับไผก็ได้บ่มีการฮ้องการไห้นำซื้อคอกมาให้เล่นก็นึกว่าจะแบ่งเบาภาระพ่อกับแม่ได้เยอะ แต่ช่วยได้นิดเดียวจ้ะ เล่นคนเดียวได้ไม่กี่นาที แต่ถ้ามองไม่เห็นใครก็จะร้องออก เราต้องเข้าไปเล่นกับเขาเขาถึงจะพอใจ เคยมีน้องถามว่าการล้างจานที่เยอรมันน่ะ เขาไม่ได้ล้างน้ำเปล่าซ้ำจริงไหม จริงจ้ะ คือล้างแบบนี้เลย เอาไปล้างด้วยน้ำยาล้างจาน แต่เราจะใช้น้ำร้อนล้างนะ หลังจากนั้นเราจะไม่ล้างน้ำเปล่า แล้วก็ไม่มีชั้นคว่ำจานนะจ๊ะ ล้างแล้วคือคว่ำแล้วก็เช็ดให้แห้งเก็บเลย ถามว่ามันสะอาดไหม มันก็สะอาดนะ ไม่มีกลิ่นคาวอะไรเลย แล้วมันจะมีสารอะไรตกค้างหรือเปล่า อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันค่ะ เขาก็ล้างแบบนี้มาหลายร้อยปีแล้วเด้ แล้วเป็นหยังกับของ คือบ่ล้างแบบบ้านเฮาล่ะ อยู่ใดก็เฮ็ดตามเขานั่นล่ะก็ประหยัดน้ำได้หลายอยู่เด้ เฮาก็บ่ได้ล้างแบบนี้ตลอดดอก มีเครื่องล้างจานอยู่
<laughs> ไปหาโอภาโอมากัน
Was ist das denn? Ein Maulwurf? Ah, ein Maulwurf. Ein Maulwurf.
เดินมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วจ้า เพราะเราอยู่ห่างกันแค่ประมาณ สี่ร้อยห้าร้อย เมตร ปกติอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็จะเจอกันอาทิตย์ละ สามสี่ วันนู่นแหละ วันนี้แม่ย่าทำเมนูโปรดให้กิน แล้วก็ทำเมนูโปรดของพ่อปู่แม่ย่าเหมือนกัน นั่นก็คือผัดตับไก่ใส่บรอกโคลี เอาของแซ่บมาแลกกันจ้า เพิ่นเฮ็ดให้เฮากิน เฮาก็เฮ็ดให้เพิ่นกินคือกัน พอมาถึงเนี่ยทุกอย่างก็ได้ถูกตะเตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว เหลือแค่นั่งกินเท่านั้นเอง ทุกครั้งที่มากินข้าวบ้านพ่อปู่แม่ย่าเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยแกจะเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมเลย ไม่ว่าจะเป็นจานเครื่องดื่ม เมนูโปรดวันนี้ก็คือหอยแมลงภู่นะคะ แล้วคนที่กินก็มีแค่อ้อมกับพ่อปู่ค่ะ แม่ย่าเขาจะไม่กินหอย มันไม่ใช่เมนูโปรดของแก แกก็กินแหละ กินแค่สองสามตัวแค่ชิมอะนะ สไตล์อาหารที่ชอบนะ อ้อมจะชอบกินอาหารแนวเดียวกับพ่อปู่ เช่นอาหารทะเล ส่วนพี่ทอมกับแม่ย่าเนี่ยจะไม่กินเลย กินเสร็จแล้วแม่ย่าก็ขอพาหลานไปเดินเล่น แกบอกว่าเดี๋ยวฉันจะพาหลานไปเดินออกกำลังกายก่อนนะรอบหมู่บ้าน แล้วเราไปเจอกันที่บ้านเธอนะ โอเค ตามนั่นค่ะ ระหว่างนี้ก็ขอทำหน้าที่ลูกสะใภ้ที่ดี ล้างจานเก็บจานให้พ่อปู่แม่ย่าค่ะ ตามธรรมเนียมอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย กลับมาถึงบ้านเจอเงินในถุง เราก็คิดว่าเอ๊ะเงินอะไร พ่อปู่แอบเอาเงินใส่ถุงไว้ให้ พ่อปู่เนี่ยน่ารักอีกแล้ว